สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ สบายดีมาทุกผู้ทุกคนเนาะวันนี้พบกับนุชพบกับช่องนุชสาวลาวไกลบ้านทุกคน วันนี้ทุกคนก็เป็นวันหยุดของนุชเองเนาะ เป็นวันหยุดในรอบสองอาทิตย์ เนื่องจากว่าเขาเจ้าลาเมื่อบ้านก็เลยนุชต้องสอนคนใหม่เนาะ สอนคนใหม่ยังบ่เป็นงานปานใด แต่ว่าเขาเจ้าให้หยุดแล้วเมื่อวานนี้เขาเจ้าหยุดเนาะนุชเฮ็ดผู้เดียวเมื่อวานนี้ลูกค้าเยอะมากช่วงนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าเขาเจ้าเริ่มเปิดประเทศแล้วเนาะ วันนี้หยุดสองคนกับเวลาเนาะ หากระตื่นเลย นอนแบบปวดแข้งปวดขามันยืนมืดมือนะทุกคน ปวดไหล่ <laughs> หายปวดไปสองสามมื้อเนาะมาปวดอีกแล้ว ก็เลยนุ่นก็เลยว่าสิไป ตัดผมทุกคน ผมนุ่นมันยาว ดู มันยาวแล้วปลายมันแบบว่าแบนๆเนาะ ปกตินุ่นก็บ่เคยผมยาวเนาะหากมาผมยาวประมาณปีนี้แหละยังไม่ได้ตัดเลย ปกติตัดทุกปี โอเค เดี๋ยวตอนนี้ไปอาบน้ำก่อนทุกคน แทนทุกคน ตอนนี้นุ่นแต่งตัวอาบน้ำแล้วแล้วทุกคน แต่ว่าบูเวลาตื่นหรือยังเนาะ เดี๋ยวไปสวนได้ลากันทุกคน ว่าเราสิไปกินข้าวหรือว่าหรือว่าบ่อยู่บ่ฮู้นะแต่ว่าอยู่ทางเทิงมันเงียบๆเนาะ ไปเดี๋ยวไปไป มันเงียบๆบ่ฮู้ว่าเราตื่นหรือยัง พี่ล่าโอ้ยมืดๆเด่นมา เปิดไฟ อยู่ไหม อ๋อ นึกว่าบ่อยู่ไปกินข้าวบ่ เออสิไปหาตัดผม เออ บ่ได้ไปใส่บ่ อ๋อเออนึกว่ามีนัด เราบ่ได้ไปใส่ทุกคน เราก็ว่า กินโลดเรากินแล้วเราบ่ได้ไปใส่เนาะ คิดว่าฝนบ่แม่นฝน ตอนที่นุชตื่นอะทุกคนมันแบบยังแดดอยู่เลยเด้ ยังแดดแบบเปรี้ยงๆอยู่เลยก็เลยคิดว่าโอ้ แดดสุดๆเลย แต่พอเอาอาบน้ำแล้ว ฝนสิตกทุกคน โอ้โห อยู่เท่าใดฝนตกเทื่อนั่น ดูบรรยากาศทุกคน โอ้ นี่นี่นุชลืมบอกทุกคนนี่คือกล้วยที่นุชเอาเชือก เอาเชือกกันจ้องกับคุณป้าป้าเมื่อนั้น มันสิหักลงมานะเพราะว่าอันอันนี้มันเงามันตื้นอยู่เลย เป็นอันนี้อยู่เลยอะ แล้วก็นี่เลยทุกคนมาเขียบคุณป้า มาเขียบคุณป้า ใส่ละอ่ะเราเด็ดไปละ นี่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 แต่ก่อนอยู่เหินนุชก็มีทุกคน คนไทยจะเจ้าฮ้องอย่างนะน้อยหน้า <laughs> ตอนมาไทยแรกๆนุชก็บ่ฮู้ด้วยว่ามันเขาเจ้าฮ้องว่าน้อยหน้านี่คือมะเขียบเนาะอยู่บ้านนุชเขาเจ้าฮ้องมะเขียบ นี่ มันที่ซุกแล้ว เราเอาอัน ถุงคลุมไว้นะ เป็นบักหลายๆหน่วยเนาะ แต่ว่าแล้วน่าสิเด็ดไปแล้ว ตอนมาไทยแรกๆบ่ฮู้ว่ามันน้อยหน่าคือบ่เกียบตลกตลกทุกคน บรรยากาศเขาจะไอ้บรรยากาศบรรยากาศบ้านเมืองเขาเจ้าถ้าเป็นกลางเว็นเนาะอยู่ในเมืองเขาเจ้าก็จะไปเฮ็ดงานหมดเนาะ ก็คือ อยู่ลาวนุชก็คือกันได้ทุกคนอยู่บ้านนุชก็สิเงียบแบบนี้คือกันเขาเจ้าก็ไปไร่ไปสวนคือกัน ค่ำมาพูนประมาณ หกโมงห้าโมงแลงแล้วเขาเจ้าจัง มาจากไร่จากสวนเนาะ บ่ค่อยเห็นหน้าเห็นหนวดกันดอกเพราะว่า ไปไร่ไปนาหมดเนาะผู้เลือก็ได้ ยิ่งไทยนุชแบบนี้ก็คือการยามไร่ยามนาเนาะ บ่เห็นหน้ากัน เมื่อก็สิเห็นแต่แบบ บรรยากาศแบบอัน นานที่สิเห็นตอนยามบุญเด้อทุกคน ยามบุญก็เจ้าจังสิแบบมาตุ้มมาโฮมกัน โอ้ ตอนนี้นุชกำลังย่างไปร้านตัดผมเด้อทุกคน ก็เป็นร้านที่อยู่ทางนอกเนาะ อยู่ทางนอกที่ นุชย่างไปเฮ็ดงานนั่นแหละคือเป็นร้านที่นุชตัดประจำเลย ตัดประจำตัดมาตลอดสามสี่เทื่อเพราะเขาเจ้าตัดดีแล้วทุกคน ผมมันยาวเนาะ ยาวแล้วนุชบ่ชอบผมยาวเพราะว่ามัน มันมืดมัดอะมันร้อนเนาะ ผมสั้นแล้วแบบนุชมีแต่มัดอะนะบ่ค่อยได้ปงได้ปล่อยอหย่างดอก มีแต่เฮ็ดงาน โอ้โหฝนจะตกทุกคน ดู ว้ายฝนสิตกคือสิบ่ได้ไปไสเนาะ ตอนแรกนุชว่าสิพาทุกคนไปเที่ยวงานกาชาดแต่ว่าคือสิบ่ได้ไปเพราะว่า ฝนมันตก ฝนมันสิตกงานกาชาดอยู่พูนบางบัวทองร้านน้องสาย ร้านน้องสายนุชเองทุกคน แต่มี สิบมื้อสิบคืนเนาะมันมีตั้งแต่วันที่สิบฮอดวันที่สิบเก้าเนาะ แต่ว่าคือสิบ่ได้ไป อ้าสวัสดีนก สวัสดีนก ไอ้นะทุกคนสังเกตว่าคนไทยเขาเจ้าสิมี ต้นมังมี่ ปลูกกกไม้กกตอกข้างเฮือนเนาะแต่บ้านนุชเขาจะไม่ได้ปลูกเลยเนาะ เขาจะมีพื้นที่ก็เลยปลูกเป็นสวนเลยนะทุกคน ปลูกเป็นสวนนะอันนี้เขาจะเอามาไว้อยู่ในบ้านนี่นุชคือกันกกม่วงคือเอาไว้ในตะ ในตะกร้าได้ทุกคนมันบ่มีดินเลยแต่ว่าเขาเจ้าก็ ปลูกได้อะนุชเห็นมันเป็นลูกแล้วอยู่ในตะกร้าเลยนะ ปกติเห็นแต่มะนาวหรือว่า เอ่อ เห็นมะนาวเห็นแต่อัน มากไม้ชนิดอื่นเนาะ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าปลูกได้อะมะม่วง แหมสิฮอดแล้วทุกคนเลี้ยวนี่ก็ฮอดแล้วร้านตัดผม ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่านะทุกคน สิอยู่หลังโรงพยาบาลเนี่ย อ่า ทางนี้ก็สิออกไปถนนใหญ่และทางที่นุชไปเฮ็ดงานประจำแล้วทุกคน ตอนที่นุชแล่นตอนเช้านุชก็แล่นจากนี่ไปโทษย่างแล่นไปพูนอ้อมหมู่บ้านเนาะ แต่นี่ไม่ได้แล่นมาสองสามอาทิตย์ <laughs> ตื่นบ่ไหว อยู่ด้วยทุกคน เข้าได้ตัดตัดผมนะคะ ยังค่ะ แต่รถเข้ามาในร้านเลยทุกคน
บอกเลยว่าเข้าร้านตัดผม ปีกว่าๆจังเข้าเทื่อนึงทุกคน เขาเจ้าสระดีมากเลยอะชอบ สระผมแล้วแล้วก็มา เซ็ตผมให้มันหมาดเนาะเดี๋ยวอัน จะมีอันช่างเขาเจ้าก็มาตัดเนาะอีกคนนึงเนาะนี่เขาเจ้าก็มีให้เลือก แบบว่าจะเอาแบบใดเนาะแต่นุชท่านบ่ได้เอาแบบนี้ทุกคน คือเอาตามที่บอกเลย ตัดให้มันสั้นก็เก่าแค่นั้นเนาะบ่มีทรงบ่มีเซิง <laughs> ตัดให้มันสั้นก็เก่าเนาะ เขาเจ้าก็จัดให้ คือร้านนี้เขาเจ้าตัดให้ดีอยู่แล้วทุกคน พี่เจ้าของร้านเขาเจ้าเป็นช่างเองเนาะ ตัดไวตัดดี นุชมาตัดประจำเลย แล้วก็ราคาย่อมเยาเนาะ ตอนนี้ก็รอนี่ คนอันนี้คือผู้ซอยนะ อันพี่ที่อยู่ทางหลังเสื้อลายอันคือคนตัดเด้อทุกคน นี่ร้านเขาเจ้ากำลังล้างแอร์อยู่เนาะ ระหว่างรอ เดี๋ยว เข้าร้านตัดผมนุชชอบ ตอนที่เขาเจ้าสระผมไม่มากเลยทุกคนเขาเจ้าเกาหัวแบบดีเลยคือเอา ปวดหัวหรือว่าอีหยังนะโอ้เขาเจ้าสระแล้วก็อันนวดให้พร้อม ดีดีนุชชอบมองนี้แหละเข้ามาตัดผมมันทุกคน <laughs> แต่ว่าก็บ่ได้เข้าบ่อยๆเนาะปีหนึ่งปีกว่าจึงได้เข้าตัดผมจึงได้เข้าเนาะ บ่มีโอกาสหรือว่าเวลาสิเข้าร้านเสริมซอกเสริมสวยดอกทุกคนเนาะก็เดี๋ยวมารอเบิ่งกันทุกคนว่าสิเป็น หน้าตาเป็นแนวใดเนาะ <laughs> ทรงผมนุช
ฝนตกแรงมาก ดู ตัดผมเสร็จฝนตก ไอ้ที่คุยกันไว้งานกาชาดก็คงล้มเลิกแล้วทุกคน นี่เขาเจ้ากำลังล้างแอร์เนาะ นี่ร้านเขาเจ้ากัน ตัดมาแล้วก็จะได้ทรงนี้นะทุกคน สั้นๆนะเลย เดี๋ยวรอฝนหยุดตกยังเอากางเกงไปซ่อมแล้วก็กินข้าว กันเนาะ ไปแล้วทุกคนมันก็ตกไปได้แรงแล้วเนาะเราจะวิ่งไปกินข้าวตรงนู้นเนาะ เกือบเรา เดี๋ยวเราก็จะ วิ่งไปกินข้าวตรงนู้นมันตกไม่ได้แรงอ่ะทุกคน ตรงนู้นใกล้ๆนะ รอคงจะซาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะทุกคน ไปกันเลยดีกว่า คนเยอะเลยทุกคนอ่าข้าวมันไก่ก็ปิด มีอะไรให้นุชกินเนี่ย ข้าวมันไก่ก็ปิดแล้วทุกคน เดี๋ยวเอากางเกงไปซ่อมก่อนนะทุกคน ร้านที่นุชซ่อมกางเกงนะทุกคน เอามาเย็บค่ะ ตัววันนั้นละค่ะมันแตกกระดุมข้างหลังนะคะ ชุ่มๆหน่อย
อ๋อเจ็บแตก
ใช่ตรงนี้ ถ้าเย็บมันต้องเย็บแค่นิดนึงนะคะหรือว่าเย็บหมดเลย
เย็บยาว
ยาวเลยนะคะโอเคค่ะ อ๋อ ร้านของกินนะทุกคน นี่ก็จะเป็นศูนย์อาหารมีร้านต่างๆนะทุกคน วันพระอีกแล้วทุกคนแต่นนยังไม่ ไม่ได้บ่ฮู้เลยเนาะ บ่ได้ไปเซอร์บาท แต่ดูก่อนว่าจะกินอะไรเนาะ เราสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปนะทุกคน นี่ก็จะเป็นน้ำนะเขาก็จะ ให้บริการตัวเองนะ ก็จะละ นี่น้ำบริการตัวเองฟรี หรือเปล่า อืม เขาเจ้าก็จะมีโต๊ะให้นั่ง ก็นั่งตรงนี้ อ๋อมีผักด้วยนะทุกคน ผักเขาก็จะให้ฟรีนะ กินได้นะ มีบ่กี่ร้านเองทุกคนเพราะว่าร้านข้าวมันไก่ที่นนท์ซื้อเขาเจ้าก็ปิดแล้วเนาะอาหารโปรดเมนูโปรดของนนท์เลยข้าวมันไก่เขาเจ้าปิด ร้านน้ำอันที่ซื้อมานั่นก็ปิดมีแค่นี้มีสามสี่ร้านนะ แล้วก็มีร้านอาหารตามสั่งมองหันร้านหนึ่ง เพราะว่ามันบ่ายโมงนะบ่ายสอง หิวมากนะ นั่งรอมันสิโดน ก็เลยมากินข้าวด้วยรู้สึกว่าหัวว่องเลยทุกคน ปกติต้องกับผมสั้นประมาณนี้ทุกคนก็เคยผมยาวเนาะเพราะว่าบ่ได้ปล่อยนะ มีแต่ทำงานทำงานแล้วก็รวบเนาะ บ่มีโอกาสได้ปล่อย อยู่แค่อาทิตย์ละ เดียวนี่ของมัน น่ากินมากทุกคนอาหารมาแล้ว
น่ากินมาก บ่ได้กินโดนโดน อืมแซ่บอยู่ทุกคน เขาก็จะมีผักให้นะ อ๋อชอบมากเลยใส่เยอะๆ ใส่เยอะๆ กับใบโหระพา ล่าสุดไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวแล้วเป็นต้มใบโหระพาแทน นุชว่า มันไม่โอเคเท่าไหร่นะทุกคนมันมีแต่กระดูกมันน่าจะเป็นเนื้อเป็ด มันจะเป็นแบบข้าวต้ม สั่งเป็นเส้นนี้ไปนะเส้นบะหมี่ กินเสร็จแล้วทุกคน นุชบอกเลยวันนี้ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะทุกคนมันมีแต่กระดูกเนาะ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันเนาะ
จ่ายตังค่ะ เท่าไหร่จ๊ะ สี่สิบบาทนะทุกคน ฝนหยุดแล้วนะทุกคนตอนนี้ รถติดมาก รถติดสุดๆไปเลย ไปเข้าเซเว่นแป๊บหนึ่งนะทุกคนซื้อขนม เพราะว่าเมื่อคืนนี้พ่อโหว่าสิหยุดไงทุกคนเขาจะไลน์มาบอกตอนกลางคืนเนาะไม่ได้ซื้ออีกอย่างไว้เลยไม่มีอะไรกินเลยเมื่อคืนนี้นะ ไม่มีเลยจริงๆ ซื้อขนมนะทุกคนขนมขนมอะไรนะคะโตเกียวเนาะค่ะ
โตเกียวเนยนม
โตเกียวเนยนมเดี๋ยวไปฝากป้าแจ๋วด้วยอันนึง
สีดำนี่แป้งชาโคนะ
อ๋อ ยังไม่เคยลองกินเดี๋ยวลองกิน เหลือสองอันสุดท้ายพอดีใช่ไหมคะ ขายอยู่หน้าเซเว่นนะทุกคน จ้ะ อ่า กลับบ้านกันทุกคนได้ของครบแล้ว ข้าวก็กินอิ่มแล้วเมื่อวันนี้ทุกคน ตอนยังไม่ได้กินข้าวนี่แบบว่าอยากจะกินทุกสิ่งทุกอย่างเลยทุกคนตอนนี้อิ่มละ เดี๋ยวเอาขนมไปฝากป้าแจ๋วด้วยทุกคน กลับบ้านกันนะทุกคนอิ่มแล้ว เดี๋ยวขนมไปฝากป้าแจ๋วด้วยซื้อมาสองอันนะ ตอนยังไม่ได้กินข้าวนี่แบบว่าจะกินทุกสิ่งทุกอย่างอยากกินหมดเลยตอนนี้อิ่มแล้ว ตอนนี้บ่ายเท่าไหร่ละสิบ่ายสามแล้วเนาะ ถ้าแม่นว่ายืนท่าอยู่ร้านตัดผมโอ้เป็นชั่วโมงเลยทุกคนก็ฝนจะตกเนาะ ก็เลยมากินข้าวก่อน หมดไปแล้ววันนี้ วันทำวันหยุดของเราถ้าตื่นสายก็คือ อ้าลืมซื้อพวงมาลัยทุกคนญาติว่าจะได้ไปซื้อตอนแลงเนาะ เดี๋ยวตอนแลงก็ต้องไปตลาดทางในหมู่บ้านเดี๋ยวไปซื้อตอนแลงก็ได้เนาะ นุชลืมเลย เป็นวันพระ ผมงอนเลยทุกคน อ่ะตัดผมแล้วคือว่าผมสีแดงๆนะ ความจริงมันไม่ได้แดงนะทุกคน ไม่สี น้ำตาลมาเนาะ
นี่มาฮอดบ้านแล้วทุกคน เฮ้ย นุชแวะซื้ออันนั้นมาพร้อมด้วยอีหยังนะมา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 มังคุด เออรีมังคุดเขาเจ้าขายนำรถเนาะแต่ว่าบ่มีมือถ่ายกันเลยบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งสองโลห้าสิบบ่ฮู้ว่าสิมีลูกที่มันบ่ดีหรือเปล่าเพราะว่านุชเคยซื้ออันนั้นนะทุกคนโดนหลอกมาหลายรอบ มาหลายเทื่อมากสำหรับการซื้ออันของนำรถขายแบบ รถอันนี้นะซื้อมะพร้าวกับบ่ได้กินเนาะเขาเจ้าขี้ตัวนะบ่มีหยังเลยบ่มีน้ำมะพร้าวเน่า ซื้อมาแอปเปิล มาแอปเปิลกันเน่า ดีได้ทางเทิงเนาะ เลิกงานมาแล้วแบบเห็นเขาก็อยากซื้อนะ แบบบ่มีเวลาไปใส่นี่นะ แล้วก็อันนี้ขนมเดี๋ยวไป กินบ้านป้าแจ๋วกันทุกคน เดี๋ยวไปกินบ้านป้าแจ๋วแล้วก็อันนี้ขนมเนาะเดี๋ยวไปกินบ้านป้าแจ๋ว ซื้อมาสองอันเนาะไม่รู้วันนี้บ่รู้ว่าวันนี้น้องน้ำหนุนมาหรือเปล่า แต่ว่าอยู่กับชินอยู่ตลอดเนาะทุกคน ตัดผมมาแล้วรู้สึกว่าเบาๆว่องๆนะทุกคน เบาๆเนาะ <laughs> หน้าใหญ่ขึ้นมาทันที <laughs> หน้าใหญ่ขึ้นมาทันทีเลย แต่ว่านุชอาจสิบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าได้ถ่ายก็เดี๋ยวสิเอา รูปมาฝากเด้อ โอเค คลิปนี้ก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะวันหยุดเนาะมื้อนี้ก็คือซักผ้าไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทุกคน ซักผ้าไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ปกตินี่สิซักพงซักผ้าเนาะ แต่ว่าวันนี้ซักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนตีสองเมื่อคืน <laughs> ตีสองยังลุกมาตากผ้าอยู่ทุกคน เนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ นุชเฮ็ดคลิปต่อๆไปได้เด้อทุกคนเนาะ ฝากสู่อ้อมอกอ้อมใจสำหรับทุกคนได้เด้อสำหรับช่องน้อยๆของนุชเองเนาะ อ้ายตอนนี้ก็คือเฮ็ดนาแล้วทุกคนทำให้ไถนาเนาะ เดี๋ยวสิเอาวิดีโองามๆบรรยากาศดีๆมาฝากทุกคนเนาะดำไร่ดำนาจ้างเขาเจ้าดำนาอยู่เนาะ รู้สึกว่าปีนี้พ่อก็สิแบบว่า อีหยังได้จักหน่อยเนาะ ชื่นใจขึ้นมาจักหน่อยเพราะว่ามีลูกชายมือซ้อยเนาะ โอเคบ่เว้าหลายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สบายดี